ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์สร้างสุขภาพครั้งที่หนึ่งจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอชื่นชมชื่นชมนะคะอาสาสมัครอสม นะคะซึ่งเป็นอาสาสมัครที่เป็นของหน่วยงานราชการ เป็นอาสาสมัครแรกๆเลยนะคะที่ที่ส่วนราชการเนี่ยได้จัดตั้งขึ้น แล้วก็เป็นอาสาสมัครที่มีความเข้มแข็ง ในกระทรวงอื่นๆมองเห็นถึงความจำเป็นของอาสาสมัครที่ต้องมีในหมู่บ้านชุมชน เพราะว่างานราชการเป็นงานที่ บางทีต้องต้องรวดเร็วรวดเร็วต้องลงในหมัครของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาสาสมัครของกรมท้องถิ่นและหลายๆกระทรวงแต่ โดยเฉพาะงานของกระทรวงมหาดไทยนะอันนี้ต้องขอชื่นชมอสมเนี่ยได้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการหลายๆเรื่องขอชื่นชมและขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะสำหรับชนเนี่ยหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพซึ่งก็เป็นนโยบายของจังหวัดเชิญชวนพี่น้องได้ออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรก็ใจนะทุกคนปัจจุบันเนี้ยก็เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะก็เชิญ
รองผู้ประจำหมู่บ้านจังหวัดนครสวรรค์ ขอขอบคุณท่าน ดรชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างสูง สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครสวรรค์ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครสวรรค์
นานละ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมยังเข้าไปแตะท่านยังไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่รู้จะเข้าไปแตะ ด้วยวิธีไหน แต่พอเริ่มมีรพสตเข้ามาเริ่มมีอสมเข้ามา เกี่ยวข้องกับอบจ ผมก็อ๋ออย่างนี้ได้ละก็บอกอ่ะจะจัดอะไรว่ามาผมอยากจะให้อสมได้รวมพลัง ทำไมผมถึงอยากจะให้อสมรวมพลังการรวมพลังมันคืออะไร ใช่ไหมการสร้างความสามัคคีการมีตัวตน การบ่งบอกสังสังคมว่า เฮ้ยเราอยู่ที่นี่นะแล้วนครสวรรค์เราอยู่กันสองหมื่นกว่าชีวิตอ่ะไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แล้วทำไมไม่ค่อยได้ยินเลยสังคมไม่ค่อยรู้เลยว่าอสมทำอะไร ผมบอกกับท่านประธานผมบอกว่าโครงสร้างในการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยโครงสร้างที่ดีที่สุดคืออสม เพราะอะไร ไปได้ทุกครัวเรือนเลย ใช่ไหมที่ท่านแบ่งมอบหมายหน้าที่กันดูแลแต่ละครัวเรือนเนี่ยใครดูแลครัวไหนครัวไหนเนี่ยมีโครงสร้างเดียวเท่านั้นนะที่มีบุคลากรเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านได้ทุกครัวเรือนในจังหวัดนครสวรรค์และทั้งประเทศไทยอ่ะ อันเนี้ยถือว่าสุดยอดและเป็นโครงสร้างที่ดีที่สุด แล้วทำทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาวะไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพใช่ไหม ทำทุกเรื่องตั้งด่านก็ไปผมเห็นนะใช่ไหมตั้งด่านก็ไป มีงานก็ไปงานวัดก็ไปงานสังคมในพื้นที่ไปไปไปทุกเรื่องอสมเข้าไปเกี่ยวข้องทุกเรื่องเพราะว่าอะไรเราอยู่กับพี่น้องประชาชนรายครัวเรือน เพราะฉะนั้นพอท่านประธานบอกว่าอสมอยากจัดกิจกรรมบอกเอาเลย ขาดอะไรบอกขาดอะไรบอก ทำให้หมด ผมบอกเลยเลยถ้าถ้าเป็นเรื่องอสมต่อไปที่นะมีอะไรมาประสาน ทุกอย่างได้หมดเพราะอะไรผมถือว่าพวกท่านเนี่ยทุ่มเท ผมลงพื้นที่ผมเจออสมมากมายเลย เคยถามว่าค่าตอบแทนแค่นี้โอเคไหมเขาบอกว่าไม่ได้สนใจค่าตอบแทนนะเจ้านาย พวกเราไม่ได้สนใจค่าตอบแทน ฟังคำตอบแล้วอึ้งอ่ะ พวกเราทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนไม่ได้สนใจค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนี้เลย นะมีจิตสาธารณะเข้ามาเป็นอาสาสมัครเพื่อดูแล พี่น้องประชาชนคนนครสวรรค์เนี่ยทุกครัวเรือนเนี่ย ปิดทองหลังพระชัดๆปิดทองหลังพระชัดๆบุคคลเช่นอสมเนี่ย จะไม่ได้รับการเชิดชูเกียรติได้อย่างไร นะไม่ได้สนใจเรื่องค่าตอบแทนทำงานแบบปิดทองหลังพระ คนแทบไม่รู้จักนอกจากคนในหมู่บ้านหรือคนที่เราเข้าไปบริการรายครัวเรือนเท่านั้นที่จะรู้จักว่าอสมเป็นใคร มีหน้าที่อย่างไรทุ่มเทเสียสละแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่มันประทับใจผม เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แค่วันนี้นะ สำหรับอสม ผมคุยกับท่านประธานแล้วมีกิจกรรมอะไรบอกกัน นะ งบประมาณของราชการใช้ไม่ได้ลงขันกันได้อยู่แล้ว อันนี้ของหัวหน้าเขตห้ามล่านะ ใครขึ้นมาแล้วมันกระเพื่อมหน่อยก็ไปว่าหัวหน้าโต้งท่านให้มาฟรีๆอันนี้แซวท่านทุกๆท่านแล้วฝากบอกต่อๆ คนที่ไม่ได้มาด้วยว่านายกอบจนะผมเนี่ยแล้วก็คณะผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการไปจนถึงและท่านนายแพทย์สสจซึ่งคุมเป็นประธานยุทธศาสตร์ ในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพทั้งหมดทั้งจังหวัดเนี่ย นะท่านนายแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์ ของอบจด้วยนะ ฝากขอบคุณไปยังทุกๆท่านถึงผลงานที่ผ่านมาแล้ววันข้างหน้ามีอะไร มาตรงก็ได้หรือผ่านท่านประธานก็ได้นะอบจเราพร้อมที่จะสนับสนุนอสมได้ทุกได้ตลอดได้ได้ทุกเมื่อนะได้ทุกเมื่อและทุกๆเรื่อง วันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนรับประทานอาหารกันก่อน
นะเดี๋ยวท่านนายกเดี๋ยวร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะครับ อ่าต้อนรับพวกเราด้วยตัวเองเลยนะครับ เดินไปเลยลูกเดินผ่านซุ้มไปเลยลูก เฮ้เฮ้ เฮ้น้องกันน้องเล็กของเรานะฮะมาร่วม ครับเป็นพิตตี้กับเราด้วยนะครับเป็นพิตตี้กับเราด้วย นะครับนะครับนี่ครับท่านมารับเราด้วยตัวเองเลยนะครับก็ถือว่าให้เกียรติพวกเราเป็นอย่างยิ่งครับเดี๋ยวจะขบวนธงเดินเข้าไปก่อน หลังจากนั้น แชะสวยงามมากครับเอายกมือ ครับสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว เอาชูกำปั้นหน่อยครับกำปั้นกำปั้นหนึ่งสองสามกำปั้นหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ ขนาดไหนครับพี่น้อง
เสียงไม่หายเลยครับ อันนี้คือวิ่งกันมาตั้งแต่เช้าชมรมอนุรักษ์ชาติพันธุ์ลาวครั่งนะครับนำมานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนธงชาตินะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับหกร้อยกว่าชีวิตเลยทีเดียวโอเคแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยว จากอำเภอสู่อำเภอนะครับ แล้วก็มารวมกันที่บึงบรเพชรแห่งนี้เพื่อแสดงนะครับพลังของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ใช่ครับผม
ชาวหมอคนที่หนึ่งที่จะดูแลพี่น้องสุขภาพประชาชน
อ่าครับผมอ่าขออนุญาตนะครับพี่น้องชาวอสมทุกท่านครับขยับนะครับก้าวถอยหลังนะครับไปห้าเก้าครับนิดนึงครับถอยหลังไปนิดนึงครับอ่าห้าเก้าครับหนึ่งสองหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่จัดขึ้นด้วยความร่วมมือนะครับผมหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่ที่
ห้าเก้า